สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสาธิตขั้นตอนการทำน้ำมันมะพร้าวสกัดร้อนกันนะคะ
ค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะอันดับแรกนะคะก็จะมี
มะพร้าวขูดนะคะ 1 กิโลกรัมหรือว่าตามความต้องการของเรานะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นผ้าขาวบางกระทะนะคะ แล้วก็กระชอนนะคะสำหรับคั้นน้ำกะทิ แล้วก็ภาชนะอื่นๆนะคะสำหรับที่จะใส่กากมะพร้าวหรือว่าน้ำกะทิที่เราคั้นแล้วนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเตรียมมะพร้าวที่ขูดเรียบร้อยเนี่ยใส่ในกะละมังนะคะ แล้วก็ผสมกับน้ำอุ่นเล็กน้อยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะคั้นมะพร้าวนะคะกับน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็เพื่อให้ได้กะทิที่ออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ อาจจะใช้เวลาพอสมควรตามกำลังแต่ละคนนะคะ เมื่อได้กะทิแล้วนะคะ ก็ทำการกรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ วางบนกระชอนและก็ภาชนะรองกะทินะคะ ใช้แรงนะคะ บีบเอาน้ำกะทิค่ะ
จากนั้นนะคะเราก็จะได้น้ำกะทิประมาณนี้นะคะ แล้วก็เตรียมนำไปตั้งไฟนะคะ
ค่ะเตรียมกระทะนะคะ เปิดไฟอ่อนนะคะ จากนั้นนะคะนำกะทินะคะที่ได้เนี่ยไปเคี่ยวนะคะ ขณะที่เคี่ยวเนี่ยต้องคอยดูนะคะ อย่าให้กะทิเนี่ยไหม้นะคะ จะทำให้สีเนี่ยออกมาไม่สวยนะคะ การเคี่ยวนะคะจะใช้เวลานานพอสมควรนะคะ ก็คือ 30-60 นาทีนะคะ และต้องใช้ความอดทนสูงพอสมควรนะคะ หลังจากนั้นนะคะกะทินะคะก็จะเริ่มแตกมันนะคะ แยกระหว่างกากกะทินะคะกับน้ำมันนะคะ ซึ่งระยะนี้นะคะก็ควรที่จะคนตลอดเวลานะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เคี่ยวกะทิไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ดูว่าให้กากกะทิเนี่ยเหลืองพอนะคะ ก็จะได้น้ำมันมะพร้าวนะคะ ที่ใสและก็มีกลิ่นที่หอมมากค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้น้ำมันมะพร้าวสกัดร้อนออกมานะคะ หน้าตาก็ลักษณะประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเตรียมกระชอนนะคะ เพื่อที่จะกรองนะคะ ระหว่างกากกะทิกับน้ำมันเนี่ยออกจากกันนะคะ ค่ะเมื่อเรากรองเสร็จนะคะ ก็จะได้น้ำมันมะพร้าวสกัดร้อนออกมานั่นเองค่ะ ค่ะเมื่อได้น้ำมันออกมาแล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยตักน้ำมันเก็บใส่ขวด สามารถเก็บไว้ได้ทั้งในอุณหภูมิปกติ หรือว่าเก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้นะคะ แต่การใส่ตู้เย็นเนี่ยจะทำให้น้ำมันเป็นไข่ตามธรรมชาติค่ะ